สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ครูชื่อนางสาววชิราพร วงศ์วิสิทธิ์ชัย ชื่อเล่นครูพึ่งนะคะ ประจำชั้นอยู่อนุบาลหนึ่งทับสองนั่นเอง ถ้าเด็กๆเจอครูพึ่งนะคะ ทักทายกันได้นะลูก เรามาเจอกัน เรามาเรียนวิชาอะไรกันคะเด็กๆ จำกันได้ไหมเอ่ย วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ไหนใครพร้อมแล้วลูกยกมือขึ้นสิคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เรามาทบทวนเกี่ยวกับสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันนั่นเอง เด็กๆจำกันได้ไหมคะ ครูเพิ่งเคยสอนไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วง ไม่ยากนะคะเด็กๆ เรามาดูเนื้อหาวันนี้กันนะคะ เกี่ยวกับแบบฝึกคณิตศาสตร์นั่นเอง อ่า เป็นการจับคู่ภาพนะคะ ที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ เด็กๆ พอจะทำกันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เด็กๆเป็นภาพอะไรคะ ดินสอนั่นเองค่ะ มีกี่แท่งคะเด็กๆ เรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรามีดินสอสามแท่งนะคะ เรามาดูตัวเลือกกันก่อนค่ะ มีภาพอะไรกันบ้างคะลูก ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ปากกานั่นเองค่ะ มีกี่ด้ามคะเด็กๆ เรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรามีปากกาสามด้ามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งภาพค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ยางลบนั่นเองค่ะ มีกี่ก้อนคะเด็กๆ หนึ่งก้อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ภาพไหนคะ ที่มีจำนวนเท่ากันค่ะเด็กๆ ได้คำตอบหรือยังคะ ภาพที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ ก็คือภาพดินสอจำนวนสามแท่งนะคะ คู่กับอะไรคะ ปากกาที่มีจำนวนสามด้ามนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นการจับคู่ภาพที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เป็นภาพอะไรคะ แก้วน้ำนั่นเองค่ะ มีกี่ใบคะเด็กๆ เรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามีแก้วน้ำสี่ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลือกกันก่อนค่ะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรเอ่ย แปรงสีฟันนั่นเองค่ะ เรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามีแปรงสีฟันสี่ด้ามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งภาพค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ยาสีฟันนั่นเองค่ะ มีจำนวนเท่าไหร่คะ หนึ่งหลอดใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้ ภาพไหนคะที่มีจำนวนเท่ากันคะเด็กๆ ภาพไหนเอ่ย แก้วน้ำสี่ใบใช่ไหมคะ คู่กับแปรงสีฟันสี่ด้ามนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะลูก แบบฝึกคณิตศาสตร์ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เป็นภาพอะไรเอ่ย น้ำดื่มใช่ไหมลูก มีกี่ขวดคะเด็กๆ หนึ่งขวดนะคะ เรามาดูตัวเลือกกันค่ะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ นมกล่องนั่นเองค่ะ มีกี่กล่องคะ เรามาช่วยกันนับนะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรามีนมกล่อง หกกล่องนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งภาพค่ะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ น้ำผลไม้นั่นเองค่ะ มีกี่กล่องคะ หนึ่งกล่องนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ภาพไหนคะที่มีจำนวนเท่ากันคะเด็กๆ ได้คำตอบหรือยังคะ น้ำดื่มกับน้ำผลไม้ใช่ไหมลูก น้ำดื่มเรามีหนึ่งขวดนะคะ เท่ากับน้ำผลไม้มีหนึ่งกล่องเช่นเดียวกันนะคะเด็กๆ ไม่ยากนะคะ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆ เป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ โดนัทนั่นเองค่ะ มีกี่ชิ้นคะเด็กๆ เรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง เรามีโดนัทสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลือกกันค่ะ มีภาพอะไรกันบ้างคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรเอ่ย เค้กใช่ไหมลูก มีกี่ชิ้นคะเด็กๆ เรามาช่วยกันนับสิคะ หนึ่ง สอง เรามีเค้กสองชิ้นนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งภาพกันค่ะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ขนมปังนั่นเองค่ะ มีกี่แผ่นนะ เรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรามีขนมปังสิบแผ่นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ภาพไหนคะที่มีจำนวนเท่ากันคะเด็กๆ ได้คำตอบหรือยังคะ ภาพที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ ก็คือภาพโดนัทสองชิ้นนะคะ มีจำนวนเท่ากับเค้กสองชิ้นนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นแบบฝึกคณิตศาสตร์เกี่ยวกับการจับคู่ภาพที่มีจำนวนเท่ากันนะคะเด็กๆ ไม่ยากนะคะ ครูพึ่งเชื่อว่าเด็กๆ สามารถทำกันได้แน่นอนค่ะ ต่อไปเรามาดูใบงานวันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังคำสั่งกันก่อนค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าจงโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ ตรงนี้มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูพึ่งจะยกตัวอย่างให้สองข้อนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ เป็นภาพอะไรเอ่ย พระอาทิตย์นั่นเองค่ะ มีจำนวนเท่าไหร่คะ หนึ่งดวงใช่ไหมลูก เด็กๆคิดว่าพระอาทิตย์หนึ่งดวง จะคู่กับภาพไหนคะที่มีจำนวนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ เจอหรือยังเอ่ย ดาวนั่นเองค่ะ ดาวมีจำนวนเท่าไหร่คะ หนึ่งดวงเหมือนกันใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราโยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ ระหว่างพระอาทิตย์หนึ่งดวงกับดาวหนึ่งดวงนะคะ ข้อต่อไปค่ะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ นกนั่นเองค่ะ มีกี่ตัวคะเด็กๆ หนึ่ง สอง เรามีนกสองตัวนะคะ เด็กๆคิดว่า นกสองตัว จะคู่กับภาพไหนคะที่มีจำนวนสองเช่นเดียวกันค่ะ ภาพไหนเอ่ย เจอหรือยังคะ ปลานั่นเองค่ะ ปลา มีกี่ตัวคะเด็กๆ หนึ่ง สอง มีสองตัวเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราโยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ ระหว่างนกสองตัว คู่กับปลาสองตัวนั่นเองค่ะ ที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ ยังไงครูพึ่งฝากใบงานกันด้วยค่ะ ก่อนจากกันนะคะเด็กๆ ช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืม สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ สวมหน้ากากกาดไม่ตกนะคะเด็กๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง รวมถึงการล้างมือบ่อยๆนะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะเด็กๆ ยังไงครูพึ่งฝากไว้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะเด็กๆ วันนี้ครูพึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ